ผมสมาชิกเอกสามารถสมบูรณ์ครับ สองร้อยสังกัดสองร้อยสองเมืองครับ
เข้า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 
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปเรียนอยู่ที่
ด่านในการ
ที่ด่าน
ครับใช่ เอไม่ได้ใช้นามสกุลผมแม่แม่ใช้นามสกุลเดียวกันครับ
อ๋อ ในวันพศ ยี่สิบ ก็ มาแล้วถ้าไม่ป่วยเรียน สบาย นะ เดี๋ยวจะ ไม่ต้อง ไป มา โอเค ไม่รู้ว่าทำไม
เอากล่องมาก่อนแล้ว
ในวัน อะไรวันที่สิบวันอะไร ของเราเนี่ยไม่มีนะ ก็เป็นกำลังใจให้การจัดไป อันนี้เราสังกัดอยู่ที่ไหนที่เมืองใช่ไหม
ครับอสมครับ
ที่คนละรอง หน้าตามหน้า แสดงว่าเขาก็
ไม่ เพราะว่าโดนมาเกือบทุกปีแล้ว
ทำการปฏิบัติหน้าที่ ในราชการ
ว่ามันเรากัน